ผู้ใดก็เฮ็ดลูก
เอาไม่เอาเอาตู้เอากูได้บากาจุ่มมวย
กระโพกอยู่ไส
อยู่นำแม่แมว
บักหลาคือบ่ตีมัน
กูตู้มาก็ตู้มาตูดปากไอ้แมว
บักหลาตื่นจั่งใดตอนอ้ายจูด หึ บักหลาตื่นจั่งใดตอนอ้ายจูด
ไป นู่นนี่ ไปพุ้น
ไปหยังอะ
ไปพุ้นน่ะ
เอา สิไล่แม่หนีไปไส
นี่
กูมาเงิดกับบาดนี่ ไล่กูหนีจากเฮือน อมหยังบัดนี้ สกปรกเด้บัดนี้ หาม
เอาน้ำใส่ เอาโคกใส่บักเมียก้อย น้ำเอาใส่กูใส่บักเมียก้อย
เตี้ย มึงมาเฮือนบ่ได้ดอก
มึงบ่ได้
เออ
มึงกินเอาโกโก้
เออ มึงบ่ต้องกินข้าว มึงกินลวกโพกโลด ลูกกูก็ฮู้จักเว้า เอ
ไปด้วยไหม ไปไหม แต่หนูจะไปไหน บ๊ายบายแม่เบนก่อน ซื้อไข่ก่อน
ไปหยัง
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 แม่เบน
ไปซื้อขนม
ไข่
ซื้อขนมหรือซื้อกระโพก
บ่ กระโพกซื้อมาหยัง กินบ่เป็น